ครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่ขอกันเข้ามานะครับว่าขอโหมด frame rate สูงเนาะนะครับหรือว่าโหมด F เอฟ พี เอส นั่นแหละนะเดี๋ยวผมจะให้เป็นเป็นโฟลเดอร์ไปนะครับมันจะง่ายในการลงเนาะนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆก็โหลดมานะครับเนาะโหลดมาแล้วก็แตกไฟล์เนาะนะครับก็คงเพื่อนๆก็คงแตกไฟล์กันหมดแล้วแหละมันจะมันจะเป็นไฟล์ตัวนี้แหละนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมใส่ให้แหละนะครับเอาของผมก็ยังไม่ได้แตกนี่ <laughs> เดี๋ยวงั้นก็ขอแตกไฟล์นะครับผมอ่าเราก็จะได้มาแล้วนะครับเราจะได้ตัวนี้มานะครับอ่าคอม Garena เกมเนาะก็ copy นะครับผมผมว่าเพื่อนๆหลายคนรู้แล้วแหละแต่ว่าว่าเอามาวางไว้ตรงไหนเนาะแต่คือเผื่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้เนาะก็วางนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีไฟล์ไหมนะครับก็คือเข้ามาไหนล่ะคอม Garena ไฟล์นะครับผมผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรอก <laughs> ถึงไม่ค่อยอยากอ่านนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Data bin นะครับ Siren แล้วก็ Texture นะครับผมไหนวะตัวที่อยู่ในเอ่ยนี่นะครับนี่มันจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะครับหกสิบ เอฟ พี เอส ไฟล์ดิสแล้วเพื่อนๆต้องดูขนาดไฟล์ด้วยถ้าเป็น หกจุดเจ็ดศูนย์ กิกะบิตหรืออะไรเนี่ย เค บี เนี่ยคือได้แต่ถ้าเป็นตัวเดิมมันจะตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นสองมั้งนะครับมันจะไม่ support ทุกรุ่นแต่ตัวนี้มันจะ support ทุกรุ่นนะครับผมอ่าเข้ามาเช็คไฟล์ดูก็โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับแต่ของผมมันมันได้อยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าของผมไม่ใช้มันก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้หรือไม่ได้ยังไงแจ้งเข้ามาด้วยนะครับผมถ้ามันเปิดได้หรือเปิดไม่ได้นะครับแต่คือการที่จะลงมอดเราจะรู้ว่ามันได้ไม่ได้ไม่ใช่เราเข้าเกมแล้วเราไปลงนะครับเราต้องออกจากเกมก่อนนะครับผมอ่าย้ำกันอีกครั้งถ้าเกิดใครลงมอดแล้วมีปัญหาอะไรนะครับมันหลุดมาเด้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้กดตัวที่สองพื้นคืนค่าดั้งเดิมนะครับเพื่อนๆตอนเล่นเกมที่มันบอกว่าการเครือข่ายล้มเหลวหรืออะไรเนี่ยเพื่อนๆอย่าไปกดตกลงนะครับให้กดออกจากเกมอ่าแล้วก็แล้วก็อย่างนี้นะครับเอาตัวนี้ให้มันออกไปเลยนะครับอ่าแล้วเข้าเกมใหม่นะครับเราจะไม่โดนมันจะไม่เด้งนะครับผมมันจะเข้าไปเล่นเกมต่อครับเดี๋ยวเรามาดู เอฟ พี เอส กันดีกว่าเราจะเราจะไม่พูดเยอะขนาดไม่พูดเยอะนะครับเนี่ย ก็ เข้ามาดูนะครับผม มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ถ้าไม่ได้ขึ้นมานี่ฮาเลยนะเนี่ย นะครับ ไหนล่ะไหนล่ะ ห้องแชทโหมด frame rate สูงเออนี่นะครับ เอฟ พี เอส เนี่ยครับ ก็ได้นะครับผม ยังไงได้ไม่ได้เพื่อนๆก็แจ้งเข้ามานะครับลองพิมพ์เข้ามากันเดี๋ยวถ้าไม่ได้ผมจะหาให้ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ อ๋อสำหรับ Foreign Ultraman ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ใกล้แล้วแหละอีกนิดเดียวเองนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ